วันนี้มาทำเมนูไข่ยัดไส้นะคะ น้องชายกับแม่อยากทานค่ะ วันนี้ก็เลยมาทำเมนูนี้ให้ทาน แต่ว่าเครื่องไม่ค่อยครบค่ะ เปิดในตู้เย็นวันนี้ มีหมูอยู่กับต้นหอมกับผักชีแล้วก็หอมแดง ก็เอาหมูสับนะคะ มาผัดใส่กับหอมแดงนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยซอสหอย ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ เครื่องไม่ครบไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่าค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปนิดนึง แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ ไม่รู้หน้าตาจะออกมาแบบไหนค่ะ ไข่ยัดไส้ เครื่องไม่ครบ รู้สึกว่าหมูจะเยอะไปหน่อยค่ะวันนี้ ผัดไปจนสุก จนเข้ากันดีนะคะ เมนูง่ายๆ ไม่รู้จะทำอะไร น้องชายก็บอกว่าพี่ทำไข่ยัดไส้ให้กินหน่อย เออ เราก็เลยหาได้ในตู้เย็นก็เอามาทำละค่ะ ผัดเราไม่ต้องเติมน้ำนะคะ เราจะผัดเป็นแห้งๆนะคะ เพื่อที่จะไปทำไส้ในไข่เจียวนะคะ เติมน้ำตาลสักหน่อยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันอีกรอบนะคะ พอสุกหอมแดงสุกได้ที่นะคะ ขั้นตอนต่อไป เราก็จะใส่หอมซอยกับผักชีที่เราซอยไว้นะคะ ใส่ลงไปผัดกับหมูนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ผัดคนให้เข้ากันนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดจนต้นหอมกับผักชีสุกนะคะ ได้ที่แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะตักพักใส่จานไว้นะคะ เพื่อที่จะไปทำขั้นตอนต่อไป เราจะทำไข่เจียวนะคะ ในขั้นตอนต่อไปนะคะ ทีนี้เราจะมาเจียวไข่กันนะคะ พอน้ำมันร้อนเราก็จะเอาไข่ลงไปทอดนะคะ ไข่นี้เราไม่ต้องปรุงนะคะ เพราะว่าไส้ที่เราผัดไว้แล้วเราก็ปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยไข่เจียวเรานี้เราจะไม่ปรุงอะไรเลยนะคะ ไม่ใส่น้ำปลาไม่ใส่ผงปรุงรสนะคะ เราจะเจียวให้เป็นแผ่น รู้สึกว่าไข่จะน้อยไปหรือเปล่าของเราทำให้เป็นแผ่นเลยนะคะ แผ่นบางๆใหญ่ๆ ใจเย็นหน่อยนะคะ ทำไข่เจียวแผ่นบางๆ เราก็จะ รอจนไข่ สุกนะคะ พอไข่เริ่มจะสุก ได้ที่นะคะ ทีนี้เราก็จะนำเอาไส้ ที่เราผัดไว้มาลง ใส่ไปตรงกลางไข่นะคะ ได้ที่แล้วค่ะ ใส่ไส้ลงไปเลยค่ะ โอ้ รู้สึกว่าไส้ของเราจะเยอะไปนะคะ แต่ไม่เป็นไร ไข่เจียวของเรา ไข่เจียวไม่หวงไส้ค่ะ ไม่รู้จะห่อได้หรือเปล่า ห่อไม่ได้ก็ทำเท่าที่ห่อได้นะคะ เพราะว่าไส้มันเยอะไปหน่อยค่ะ ถ้าไส้เยอะมันก็จะห่อยากสักหน่อย กลับด้านนะคะ กลับได้แค่นี้ค่ะ สีสันก็น่าทานอยู่นะคะ ได้ที่แล้วนะคะ ไข่เจียวยัดไส้ จากครัวกวิศลาค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ เป็นไงคะ พร้อมเสิร์ฟใส่จานแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ